เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะครับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันกับผลสั่นตื่นนะครับซึ่งก็มีคนขอมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งจะได้ทำนะซึ่งวันนี้นะครับมากับผลสั่นอย่างนี้เราก็ต้องมาล่าเซตที่เป็นสั่นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ บีเซนโต นั่นเองแต่ก็จะเป็น บีเซนโต V2 นะครับอย่างที่คนรู้เลยมันต้องตีบอสด้วยนะฮะเพราะงั้นอาจจะใช้เวลานานนิดนึงในคลิปนี้แต่ถ้าเราโชคดีนะครับเข้าเซิร์ฟไปแล้วเจอหนวดขาวเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะแต่ว่าเราต้องกลับโลกหนึ่งด้วยดิโอเคในคลิปนี้นะครับขอ 1,000 ไลค์แล้วกันนะฮะ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมานั่งฟาร์ม skill ก่อนนะฮะตอนนี้ผมไม่มี skill เลยมีแค่ skill เดียวนะครับแต่โชคดีตรงที่ผลสั่นนะครับมันใช้แค่150 mastery นะฮะเพราะงั้นเราตีบอสโลก2แป๊บเดียวผมคิดว่าน่าจะได้หรือเปล่าเอาแล้วผมเข้าตรงนี้ไม่ได้อาจจะต้องเอาผลมาแลกก่อนนะฮะใช่จริงด้วยผมต้องเอาผลมาแลกก่อนนะครับไม่รู้ว่าทำ quest บาโทโรมิโอหรือยังเอาเป็นว่าผมมาจัดการเจเรมี่ตัวแรกแล้วกันนะครับถ้าพูดไม่ชัดต้องขออภัยนะฮะซึ่งมันดึกแล้วนะครับมาดู damage กันนะครับว่าจะแรงหรือเปล่า skill แรกนี่เนี่ยดูดมาแล้วก็ทุบอุ้ยโคตรเท่จริงๆผมอยากเล่นอีกหลายผลเลยนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาทำไม่ค่อยมีเวลาทำเลยนะครับมันต้องใช้ลงดันค่อนข้างนานนะแค่สั่นตื่นนี่ก็เล่นไป2ชั่วโมงแล้วอ่ะนี่เนี่ยทุบ damage 2041นะครับแรงมากผลโมจิเห็นแล้วอยากเล่นแต่ว่าเราเล่นบ่อยแล้วผลโมจิมาดูดเอาดูดไม่โดน skill มันคล้ายๆกับผล Gravity เลยนะครับแต่ว่า Gravity จะเป็นการผลักออกนะสั่นจะเป็นการดูดเข้ามาแล้วก็ทุบออกไปแต่ Gravity จะเป็นการผลักอย่างเดียวเลยนี่แน่ทุบเน้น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 เรียบร้อยครับสำหรับบอสตัวแรกนะฮะได้ skill มาแล้วนะครับไปเราไปบอสตัวต่อไปกันเลยตัวต่อมาก็คือไดมอนด์นะครับลืมบอกไปนะครับเจเรมี่จะ drop ไปในเรื่องของผ้าคลุมด้วยนะครับผมจะไม่ได้ว่าผ้าคลุมอะไรแล้วก็บอสไดมอนด์นะครับจะ drop ไปในเรื่องของ long sword นั่นเองนะฮะก็คือดาบที่มันใช้นั่นแหละเอาไม่โดนดูดแล้วก็ทุบเอ้าเกมคุณภาพดูดแล้วก็ทุบหน้าให้นี่แน่อู้ damage แรงขึ้นเหรอยิ่งระยะใกล้ยิ่งแรงเหรอหรือว่าเป็นเพราะ mastery เราขึ้นนะครับ damage ก็เลยขึ้นตามหรอมาชาร์จแล้วก็ยัดหน้าเอาไม่โดนโอเคมาต่อกันกับบอสตัวต่อมานะครับก็คือฟูจิโทระบอสตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ Gravity Cane ด้วยนะครับซึ่งผมอยากได้นะแล้วก็มีคนดูขอให้ผมใช้ผล Gravity ในการล่าของมันนะครับไว้คลิปหน้าถ้าผมไม่ลืมนะครับผมจะมาล่ามันด้วยผล Gravity แล้วกันโอเคมาทุบกันต่อเลยนี่แน่อุ้ย damage เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อนข้างแรงเลยผลสั่นนี่แน่ ทุบไปเลยดูดเอาโอเคไม่มีใครเห็นเรียบร้อยครับสำหรับอีกตัวหนึ่งจะได้ skill ใหม่ละมาต่อกันนะครับที่บอสสโมเกอร์นะฮะตัวนี้จะ drop เป็นเรื่องของจิตเต้ด้วยนะครับก็คือกระบองที่มันใช้เหมือนเดิมนั่นแหละเป็นกระบองควันนะครับใครโดนหน้ามืดอะบอกเลย น่าจะพอแล้ว damage ของผมนะครับเดี๋ยวเนี่ยน่าจะเป็นคนจัดการ โดนเน้นๆเน้นๆดูดมาแล้วก็อีกทีนึง ทุบเข้าไป drop จิตเต้มาด้วยนะฮะนี่นะฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยมาต่อกันที่บอสตัวต่อมานะครับบอสตัวนี้นะฮะคือบอสมนุษย์เงือกสามารถเสกเจ้าทะเลได้ด้วยแล้วก็จะ drop ของด้วยนะครับเป็นในเรื่องของ Dragon Trident นั่นเองตัวนี้เป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับของโลกที่2นี่เนี่ยดูดแล้วก็ทุบโอ้เราได้ skill C มาแล้วนี่หว่า skill C ครับนี่เนี่ย เป็นการทุบนั่นเองนะฮะ shock wave นี่เนี่ยโดนทุบหน้าให้2015 <laughs> ปี2015มา นี่อุ้ยไม่โดนระยะใกล้ไม่โดนดูด เอาไป เอา2015เหมือนกันเลย damage skill แรกกับ skill C นี่พอๆกันเลยนะฮะ ลองใหม่ดิ โอเค2015ฮะ ดูดมา เท่าไรเอ่ยโอ้นี่ครับมันเสกเจ้าทะเลมาละ เจ้าทะเลนี่โหดนะครับโหดพอๆกับเจ้าที่มันเกิดตามธรรมชาติแต่มันจะแตกต่างอยู่ตรงที่เลือดของเจ้าที่มันเสกนะครับมันจะน้อยกว่าเจ้าที่เกิดตามธรรมชาตินั่นเองอุ้ยโอ้โห นี่ต้องฆ่าแล้วแหละนี่ ทุบหน้าให้ขาดอีก20 mastery ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปเลยนะครับก็คือเกาะปราสาทน้ำแข็งแน่นอนแล้วก็เกาะนี้นะครับจะเป็นเกาะที่เอาไว้หาดาบเรนโงคุนั่นเองนะฮะบอสที่เราจะไปตีนะครับจะ drop เป็นในเรื่องของ Hidden Key นะครับกุญแจที่เอาไว้ไขดาบเรนโงคุแต่ไอมอนพวกนี้นะครับตามเกาะเนี่ยมันก็สามารถ drop Hidden Key ได้ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์การ drop ค่อนข้างน้อยนะครับคนส่วนใหญ่ก็เลยเน้นที่จะมาตีบอสเอานะฮะ นี่แน่ ไม่รู้ว่าตัวนี้ตายมันจะ drop หรือเปล่านะครับขอให้ drop แล้วก็ในเรื่องของ mastery นะครับไม่รู้ว่ามันจะครบหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ นี่แน่ดูดมาแล้วก็เคาะหน้า เน้นๆ แค่ตายแล้วอีกแค่ทีเดียวนะครับนี่น่าจะฆ่ามันเรียบร้อยแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงผมเองนะผมเอง นี่เนี่ย โอเคได้มา143นะครับซึ่ง skill ยังไม่ครบนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปที่เกาะสุดท้ายนะครับแล้วก็มานั่งฟาร์ม mastery แค่7นะฮะให้เพื่อนช่วยฮะเป็นอะไรที่สบายเหลือเกิน โอ้ยได้ Mystic Droplet อีก โอเคเรียบร้อยฮะ skill สุดท้ายนะครับชื่อ Sea Quake ก่อนหรืออะไรเป็นการอันนี้นะครับ เป็นการเรียกสึนามิมานั่นเองนะฮะทั้งหมด2ทางเหรออุ้ย4ทางเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำตื่นมันจะออกมาแค่2ทางแล้วรู้สึกว่าโลก3สึนามิมันจะสูงกว่าปกติเหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับช่างมันแล้วกันโอเคตอนนี้นะครับภารกิจแรกของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปซื้อไปในเรื่องของบิเซนโตเลยแล้วกันเอาละครับกลับมาที่โลกหนึ่งกันนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ได้กลับมาโคตรนานเลยฮะถ้าได้กลับมาฟาร์มโลกหนึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับใครที่อยากดูคลิปอะไรฟาร์มสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรแล้วโลกหนึ่งโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปขึ้นท้องฟ้ากันนะครับตอนนี้ก็มาที่ท้องฟ้ากันนะฮะมาซื้อบิเซนโตะแล้วทำไมนี่เปิดมาสูงจังเลยจริงๆไปแค่ชั้นแรกก็ได้มั้งเนี่ยอุ้ย <laughs> ผมเห็นอะไรแปลกๆไม่ได้เจอเองนานมากเลยนี่เนี่ย เอ้า โดนเน่รัดไปเดินทางไปครับตรงนี้ตายยังเอ่ยโอ้ตาย <laughs> มาลงมาชั้นล่างกันนะครับบีเซนโตก็จะขายอยู่ตรงนี้นั่นเองจะเป็นดาบระดับ Legendary นะครับเดี๋ยวเก็บกล่องก่อนมาซื้อเลยครับตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คนละอันกันเกือบต้องนั่งเก็บเงินใหม่ โอเคเรียบร้อยซื้อมานะครับส่วนอันนี้เป็น Duo Head Blade Duo Head Dead Blade นะครับเป็นดาบ2หัวนั่นเองนะฮะใช้ราคา 400,000 เบรีฮะค่อนข้างแพงเลยจากนั้นนะครับให้เรามุ่งหน้ามาที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับก็คือเกาะนี้เลยนะฮะทุกๆ4ชั่วโมงมั้งนะครับผมจำไม่ได้นะฮะมันจะมีบอสเกิดตรงนี้นะครับเป็นหนวดขาวนะฮะมันจะแจ้งเตือนเลยว่าเสียงสนั่นดังลั่นทั่วท้องทะเลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะเกิดตรงนี้เลยนะฮะก็สามารถมาตีได้ พอตีเสร็จนะครับเราก็จะได้บิสโต V2 นั่นเองแต่ว่าตอนนี้มันไม่เกิดนะครับเสียดายมากนะมันเกิดมากเลยโอ้โหแล้วบอสไม่อยู่กับสักตัวทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีบอสเลยสักตัวบอสนี่เงียบเหงามากเลยโอเคเราเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับแล้วก็ไปหาบอสหนวดขาวกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอาจจะเจอก็ได้นะฮะไปกันเลยครับนะครับในตอนนี้นะฮะเราก็เจอเซิร์ฟที่บอสมันเกิดแล้วนะครับยืนถอดเสื้อตรงนั้นแล้วก็มีคนยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเหมือนว่าต้องการที่จะตีหนวดขาวเหมือนกันเลยโอเคเรามาสู้กันมาดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่านี่แน่ เน้นๆโอ้ damage โคตรเยอะเฮ้ยมีคนตายให้เราด้วยเหรอโอ้เป็นสัน V1 นี่หว่าที่มันใช้อยู่อุ้ยอ๋อนี่มานึกว่าใครมาได้มาคุมมานะครับ นี่เนี่ย damage แรงมากลืม airline นี่หว่าโดนเน่ตี จับหัวแล้วก็ทุบลงเลย เอ้ย damage แรงมากนี่แน่จับแล้วก็ทุบหน้าอก โอ้โหแต่ละอย่าง นี่เนี่ยจับไม่โดน damage ตัวนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับมันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่ามันเรียกว่าถึกมากกว่านะครับ นี่ จับแล้วก็ เคก จับแล้วก็เคกลองใช้บิสโตในการตีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี damage แต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ยนี่เนี่ยฟันเข้าไปไม่มี damage แต่ว่าอยากฟันได้แล้วครับบิสโต V2 แต่ว่ามันไม่ได้ mastery ผมลืมไปโอเคมานั่งฟาร์ม mastery กันนะครับเกิดปะเนี่ย เฮ้ยเกิดด้วยโอเคนึกว่ามันซุกอยู่ นี่เนี่ยดูด เคาะเลย เคาะเลยไม่โดนไม่เป็นไร นี่เนี่ย damage น่าจะพอนะครับ ใช้บิเซนโตฟาดเลย อุ้ยบอสมัน <laughs> บอสมันตดได้นี่หว่า ลืมไปไม่ได้มาโลกหนึ่งนานมากเลยฟันไปฟันโอ้ไม่มี damage โอ้แต่ว่าได้อยู่โอ้ยได้ skill แรกมาครับใช้พอๆกับผลสั่นเลยนี่หว่า มาตีบอสกันต่อฮะ นี่แน่ก๊อตเอเหนียวเอามันตกลงไปข้างล่าง ผมอยากรู้ว่าสั่นตื่นเวลาสึนามิมามันมายังไงวะมันไม่มาด้วยวะ <laughs> สึนามิไม่มาฮะ สึนามิบิดนี่เนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปที่โลก2นะครับกลับไปที่โลก2ก่อนเราไปนั่งฟาร์มบิเซนโตกันอุ้ย <laughs> กำลังจะไปเลยนะครับแต่ว่าเจอบักนี่เกิดโอเคเปิดเลย เปิดหมดไม่สนลูกใครเอาทีเดียวตายเลยเหรอแรงขนาดนั้นเลยหรือว่าโดน damage เน่วะมาดูกันว่าผลอะไรขายบ้างวะเนี่ยอยากรู้มากเลย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยเจอผลดีๆขายเลยนะครับน่าจะผลกากขายเต็มไปหมดเลยโอ้โหโคตรกากไปครับไปโลก2มาถึงโลก2แล้วครับหวังว่าเจเรมี่จะเกิดนะต้องทำ damage นะครับแล้วก็เอาบิสโตตีที่หลังนะครับ มันถึงจะดี เอาดูดกล้วยมาเอาผิดคนดูดแน่มาเฉยเลย แอร์ไลน์แล้วรับแล้ว อย่าพึ่ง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  นี่แน่ เอาเดี๋ยว <laughs> ฆ่าเลยฆ่าเลยเดี๋ยวเรายืนรอ นี่นะฮะได้มาก็ประมาณ74ไม่เยอะนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่าฮะเอ้ย เปิดหมดไม่สนลูกใครเอ้าเปิดไม่ได้ปิด PVP ไปละบอสน่าจะตายแล้วด้วยนะครับดูจากทรงละไม่น่าจะมีบอสไม่อยู่แล้วนะฮะมาต่อกันนะครับที่เกาะกะโหลกเกิดไม่เอ่ยไม่เกิดอีกแล้วฮะไปเซิร์ฟ V แล้วก็ไปเสกเลยดีไหมวิ่งหาอย่างนี้น่าจะไม่เกิดแน่นอนนะครับกลับกันมาในเซิร์ฟ V นะฮะแล้วก็กดเสกบอสเลยนะครับมันจะได้เกิดไวๆนะคือต้องทำ damage ให้เยอะก่อนนะครับแล้วก็ใช้ดาบตีผมกลัวว่าเนี่ยจะฆ่าก่อนนะดิเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้คุยกันใน Discord นะครับถึงจะนั่ง อืดอยู่ในดิสก็เถอะแต่ว่าไม่ได้เปิดไมค์นะฮะ อุ้ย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  เจ้าทะเลจะสแปมทำไมครับเนี่ย อุ้ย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  นี่แน่ อุ้ยเจ้าทะเลสแปมบ่อยมาก ขอฟาดหน่อยขอฟาดขอฟาดหน่อยครับ นี่เนี่ย แค่นี้ฆ่าเลยแล้วกันไปแล้วผมไปแล้วจะตายโอ้ตีกำแพงด้วยพี่แกขยันสแปมมาก โอเคฮะได้มาอุ้ยค่อนข้างเยอะเลย105แล้วครับผมขาดอีก45 mastery มาต่อกันที่บอสเดิมนะฮะตัวนี้เลยถ้าเกิดว่ามัน drop ไปในเรื่องดาบเรนโงคุมานะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนี่เนี่ย combo ไม่ติดสั่นเมื่อไหร่จะมาโอ้โหสั่นขึ้นไม่ถึงนะฮะสั่นขึ้นไม่ถึงเขาทำไงอะ <laughs> แย่แล้วไม่มี ulti สั่นมาไม่ถึงถ้าเป็น V1 ผมว่ามันขึ้นมาถึงนะผมจำได้อยู่ตอนเมื่อก่อนผมใช้ผลสั่นฟาร์มนะครับแล้วก็ไปใช้ skill ใส่บอสก็อดเอเนลอ่ะผมจำได้เอ้าผมเผลอใช้อันนี้ค่ะเอ้าบูดเลยไปบอสตัวต่อไปดีกว่าครับผม นี่เนี่ย ดูดมาแล้วทุบเลย อื้อ นี่เนี่ย เดี๋ยวเวลาครับใช้บิซันโตในการไล่หวดบอส เน้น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  นี่แน่โอเค ได้มา111แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไม่พอแน่ๆเลยอาจจะต้องเสกเพิ่มอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปเลยมาต่อกันที่สโมเกอร์ครับเอาหน้ามืดหน้ามืดตามัวตอนนี้ได้มาที่128แล้วนะครับไปต่อกัน เกาะนี้ไม่ใช่ว่าเราตีไปแล้วหรอ น่าจะตีไปแล้วนะครับแต่ว่าเสกใหม่ก็ไม่เป็นไรทำไมมันขึ้นช้ากว่าเดิมทั้งที่ตอนแรกมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนี้นี่หรือว่าผมพลาดตรงบอสตัวเมื่อกี้ ก็เลยช้าโอเคเสกใหม่ก็ได้ชืบ ชืบ ขอ damage เยอะๆเจ้าทะเลเกิดอีกละ เกิดบ่อยมากจริงๆมันมีโอกาสที่เจ้าจะไม่เกิดด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้อะทำไงลืมไปละ <laughs> สแปมใหญ่เลยนี่เนี่ย ดูด เคาะ เคาะ อุ้ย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 เจ็บมาแล้วครับสึนามิของเรา แรงแค่ไหนโอ้โห damage ยังน้อยเลย <laughs> damage ยังน้อยอ่ะทำไมมันเข้าไปน้อยจังเลย อย่ายิงอย่ายิง ให้เนี่ยฆ่าเลยแล้วกันนะครับฟาดฟาดเลยไปครับเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปเลยนะฮะ อุ้ยโอ้ได้มาอยู่ที่143เหมือนกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าครั้งนี้นะครับเรามีบอสสต็อกไว้เพียบโอ้ถ้าพี่จะยิงไกลขนาดนี้นะไปครับเดี๋ยวไปเกาะน้ำแข็งกันต่อนะฮะ เคาะ เคาะแล้วก็ดูด combo โคตรเท่ สึนามิขึ้นไม่ถึงลืมไปแต่ว่าไม่ต้องทำให้สึนามิขึ้นมาถึงก็ได้นะครับเพราะผลสั่นตื่น skill V เนี่ยมันจะสร้าง damage คล้ายๆกับ skill C เลยครับคือเวลาทุบลงไปที่พื้นเนี่ยก่อนที่สั่นจะมามันสร้าง damage ด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะ ไม่งั้นก็คงไม่มี skill สู้แน่ๆเลยนี่เนี่ย ทุบแบบหนักแน่นเอ้า ไม่ได้อีกแล้วฮะไม่ได้บอสตัวนี้อีกละไปเดี๋ยวเราวนอีกรอบนึงนะครับครั้งนี้น่าจะได้นะครับวนกลับมาที่สโมเกอร์อีกรอบนึงนะฮะไม่พ้นตัวนี้จริงๆเหมือนว่าต้องตีคุ้มเลยฮะเสกมาทั้งทีต้องตีคุ้ม เอ้ยโอ้โห หน้ามืดตามัว โอเคตัวนี้เสร็จผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเอาละในสุดก็ได้ skill จนครบแล้วนะครับทั้งบีเซนโตแล้วก็เป็นในเรื่องของผลสั่นนะครับ skill แรกครับ เป็นแบบนี้ skill ที่2โยนไปแล้วก็ระเบิด นี่นะฮะเมื่อก่อนค่อนข้างแรงเลยครับสำหรับบีเซนโตแล้วก็ผลสั่นนะครับ skill แรกดูดมาเคาะออกไปนะครับแบบนี้ skill 2ผลักอากาศออกไปครับ skill 3เป็นการ shock wave แล้วก็ skill 4ครับเป็นสึนามินั่นเองแต่ว่าระหว่างการทำ skill ก็จะสร้าง damage ด้วย สึนามิก็จะมาทั้งหมด4ด้านนะครับถ้าตื่นแล้วแต่ถ้าไม่ตื่นก็จะมา2ด้านนะครับ นี่เนี่ยเคาะไปเลย โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ใครชอบครับฝากกดไลค์ด้วยสัก 1,000 ไลค์นะครับขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ